สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำมะนาวโห่แช่อิ่มค่ะ นี่คือมะนาวโห่ที่เราเตรียมไว้ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาเราก็มาเตรียมน้ำและเกลือ ใส่เกลือประมาณ 2-3 ช้อนค่ะ เทลงไปเลย คนให้เกลือละลายในน้ำ น้ำเกลือนี้เราเตรียมไว้เวลาที่ผ่ามะนาวโห่เสร็จแล้ว เราจะนำมะนาวโห่ลงไปแช่ในน้ำเกลือ เพื่อขจัดยาง แล้วก็เวลาเราแกะเม็ดจะได้แกะออกได้ง่ายด้วยค่ะ ผ่าครึ่งมะนาวโห่เป็นทางยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือที่เราเตรียมไว้ เวลาเราแกะเม็ดจะได้แกะออกได้ง่าย มะนาวโห่เขาจะมียางมากๆเลยค่ะทุกคน แช่น้ำเกลือไว้เป็นการขจัดยางด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็ผ่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง ถึงจะมาแกะเม็ดออกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังจากเราแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงแล้ว ก็มาแกะเม็ดออก โดยการใช้ปลายช้อน แคะเม็ดออกแบบนี้ค่ะ ถ้าเราแช่น้ำเกลือไว้ก่อนจะทำให้เราแคะเม็ดออกได้ง่าย และได้เนื้อมะนาวโห่ที่สวยด้วยค่ะ เราก็จะแกะไปเรื่อยๆจนเสร็จ แล้วก็จะนำไปล้างน้ำเปล่า และนำไปแช่น้ำปูนใสประมาณ 1 ชั่วโมง น้ำปูนใสจะช่วยให้มะนาวโห่กรอบ และเนื้อมะนาวโห่ไม่ยุ่ยด้วยค่ะ หลังจากเราแคะเม็ดมะนาวโห่เสร็จแล้ว ก็นำมะนาวโห่มาล้างน้ำเปล่า 1 น้ำค่ะ จากนั้นนำมะนาวโห่ที่เราแกะเม็ดออกและล้างสะอาดแล้ว นำน้ำปูนใสเทลงไปแช่ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ หรือถ้าใครอยากได้กรอบกว่าก็แช่ 2-3 ชั่วโมงได้ค่ะ น้ำปูนใสจะช่วยให้มะนาวโห่ของเราได้เนื้อที่กรอบ และเนื้อไม่เปื่อยยุ่ยเวลาที่เรานำไปแช่อิ่มค่ะ หลังจากเราแช่มะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยน้ำปูนใสครบ 1 ชั่วโมงแล้ว เราก็จะนำมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปล้างน้ำเปล่าสัก 2-3 น้ำค่ะ ล้างน้ำปูนใสออกให้หมดค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ล้างน้ำปูนใสออกจากมะนาวโห่สัก 2-3 น้ำนะคะ หลังจากล้างเสร็จแล้วให้พักให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเราไปทำน้ำเชื่อมกันต่อค่ะ
ในส่วนของน้ำเชื่อมเราจะใช้น้ำตาล 1 กิโลค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าลิตรครึ่ง เสร็จแล้วเราจะนำไปตั้งไฟค่ะ ระหว่างตั้งไฟก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำเชื่อมเราเดือดพล่านแบบนี้ ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเราพักไว้ให้น้ำเชื่อมของเราเย็น ค่อยนำมะนาวโห่มาผสมลงไปในน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ค่ะ
หลังจากน้ำเชื่อมเราเย็น ก็นำมะนาวโห่มาใส่กระปุกหรือว่าโถที่เรามีได้เลยค่ะ จากนั้นนำน้ำเชื่อมเทเติมลงไปได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้มะนาวโห่แช่อิ่มไว้รับประทานกันแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มะนาวแช่อิ่มของเรา เสร็จแล้วเราจะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ 1-2 คืนค่อยนำมารับประทานค่ะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมาก แช่ไว้ 1 คืน แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวน้อย เปรี้ยวอมหวาน แนะนำทิ้งไว้ 2-3 คืนค่อยนำมารับประทานค่ะ เราจะได้รสชาติที่ถูกปากและถูกใจเราเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภัสสรชาแนลด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ